สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่องทีการ์เด้งนะครับวันนี้ทางเราก็มาทำการ ขุดตะไคร้เพื่อไปปลูกที่สวนของยายผมนะครับ ตอนนี้ยายเขาก็ <laughs> บังคับให้ผมเอาตะไคร้นะเพราะเขาอยากปลูกมากเลยดูเขาเดินนำหน้าไปแล้ว แล้วก็บอกว่าปวดขาปวดขาที่ไหนได้ โอ้หลอกเรา ครับแล้วนี่ก็คือบรรยากาศ แถวนานะฮะ แถวทุ่งนานะหมู่บ้านผมนะครับก็จะเป็น บรรยากาศประมาณนี้มันอาจจะมืดๆหน่อยนะ เดินมุมนี้สวยดูอย่างที่ทางเดินตามคันนากันนะครับ หญ้านี่แทบไม่มีสักต้นเลย แต่ตอนนี้ฝนมันก็ตกมันเลยทำให้ ในการเดินนะครับมันยากหน่อย ตอนนี้ก็จะไปเอาตะไคร้ที่เราจะไปเอานี้ผมปลูกไว้ที่ ขอบสระนะ โอ้ยตอนนี้คุณยายนำไปไกลแล้ว
ทุกวันเลยเกม
เอานะครับนี่ก็เราได้ทำการเดินมาจนถึง สระของเราแล้วนะครับนี่คือตะไคร้ที่เราได้ทำการปลูกย้ายใหญ่ไหม
ตัดก็คือ
เฮ้ยเป็นไรให้เขาไปเถอะนี่คือตะไคร้เราได้ทำการปลูกนะครับ เป็นไง เนี่ยคุณยายเนี่ยบังคับมาเพื่ออยากได้สิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ย
ทุกวันเลยเกม
โอ้ยขุดไหวกำลังวังชาเยอะ ไปขุดตะไคร้กันครับไป ไหนดูที่กล้องดิ
เกมเนี่ยก็มี
โอ้มันมืดอ่ะครับตอนนี้เราก็จะทำการขุดตะไคร้แล้วนะครับก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่ามันมืดไปหน่อย แต่ก็ ดูกันสักหน่อยนะสักแป๊บนึง เอาย้ายขุด
โอ้ย
มาเลย
มา
ขุดเอง
ไหวเปล่า
เอากี่ต้น
เดี๋ยวก็พอแล้วผม
นี่ขุดงัดขุดงัดอย่างนี้นะครับ
ดึงออก
เอาละฮะนี่ก็คือ คุณยายก็ได้ตะไคร้จานที่สมหวังแล้ว เจ้ากี่กอ
ตอนเดียวพอ
ก็เดียวพอจริงไหม ชู2 นิ้วหน่อย
เออ
ให้ FC หน่อย เร็วๆเอาแค่กอเดียวจริงเหรอ โอเคโอเคงั้นผมจะทำการใส่กระสอบเลยนะ อ่ะฮะ ตอนนี้คุณยายเขาก็ ได้ ตะไคร้ตามที่เขาต้องการแล้วไม่มีคำขอบคุณเลย ขอบคุณกันหน่อยดิ ยาย
อืม
ตอนนี้บอกยายมีคนติดตามเป็นล้านเลย
มามาจะไว้ของอะไรไว้โทรศัพท์ไหน
งั้นลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปนึงที่ผมจะเอาตะไคร้ตรงเนี้ยไปปลูกในสวนของยายผมนะเดี๋ยวจะพาไปดูเดินไปดูสวนของยายผมว่ามันมีอะไรมั่ง ก็ขอโทษนะที่ห่างหายกันไปนานนะครับตอนนี้ก็จะกลับมา อีกครั้ง